สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูไพ่ Oracle กันเป็นสถานการณ์ความรักนะคะให้คุณเลือกหมายเลขนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ ดูจากไพ่ทั้ง3ใบแล้วนั้นเป็นลักษณะสถานการณ์ของการ เริ่มต้นใหม่นะคะไปสู่สิ่งใหม่ เป็นสถานการณ์ความรักของการไปสู่สิ่งใหม่สร้างความรู้สึกความทรงจำใหม่ๆกับคนใหม่ๆนะคะ หรือ การเปลี่ยนแปลง นะคะ ให้เห็นแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดจากสิ่งเดิมก็ได้ค่ะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ เป็นบวกนะคะเหมือนกำลังทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก้าวหน้านะคะแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดหวัง นะคะ คุณจะเห็นว่านี่เป็น ลักษณะของ การพยายาม ทำนะคะ ในสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการอะไรนะคะกำลังมุ่งหน้าไปหาสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณยังนึกถึงนะหรือต้องบอกว่าเรื่องเก่าๆอะไรเดิมๆที่มันอาจจะทำให้รู้สึก เจ็บปวดใจนะคะหรือว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ เป็นการนึกถึงที่เหมือน นึกแล้วเอาไว้เป็นบทเรียนนะคะ เป็นลักษณะของคนที่นึกเพื่อตอกย้ำหรือว่าเตือนตัวเองนะคะว่าเอ้ยจริงๆเรามาไกลนะเนี่ย นะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเห็นจิตใจที่เปลี่ยนไปการที่จะมองบางอย่าง ใหม่อะค่ะ ทีเนี้ยเหมือนจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ในอนาคตหรือความสัมพันธ์ใหม่ครั้งเนี้ย คุณรู้สึกว่าความคิดบางอย่างของคุณมันเปลี่ยนไป นะคุณจะมองอะไรใหม่นะคะแล้วก็ใช้เรื่องราวเก่าๆต่างๆเนี่ย เป็นบทเรียนละ เนี่ยค่ะ นะคะ การเข้าไปสู่จุดใหม่ที่ เหมือนจิตใจคุณได้รับการเยียวยาเป็นอย่างดีละ ทีนี้คนที่พอได้รับการเยียวยาและพอย้อนกลับไปสิ่งที่เคยทำให้เรามีใจมันแบบ ใจมันเจ็บปวดใจมันเป็นแผลเนี่ย เราก็รู้แล้วว่า จะเลือกอะไรอะไรดีและอะไรที่จะไม่ทำให้คุณกลับไปเจ็บปวดเหมือนเช่นเคยประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3นะคะมันเป็นสถานการณ์ของการหลอกลวงกันนะคะการหลอกลวงกันหรือว่า ความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเห็นว่ามัน เหมือนจะมี สถานการณ์บางอย่างที่จะต้องเกิดการแยกย้าย การจากลากันอย่างกระทันหันนะคะ หรือมันมีสถานการณ์ที่อยู่ดีๆก็เข้ามาทำให้ บางอย่างมันจบลง นะคะ จบลงแบบกระทันหัน แล้วก็ รวมไปถึงมันมีลักษณะของ การเขาเรียกว่าเสแสร้งใส่กันนะคะ เสแสร้งหรือว่า ปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง มันเป็นสถานการณ์ของความอึดอัดนะคะ ที่ ไม่แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ หรือมันมีการปกปิดบางอย่าง นะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เจอสถานการณ์เหล่านั้นอยู่นะคะ ก็แน่นอนละว่า มันรู้สึกตึงไปหมดอะสถานการณ์มันตึงมันอึดอัด ต้องการความเป็นอิสระ อยากได้อะไรที่มันทำให้จิตใจรู้สึกมั่นคงกว่านี้ ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงกว่านี้นะ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ อยากได้รับการพัฒนา อยากได้รับการปรับแก้ในส่วนตรงนี้ หรือถ้าเกิดผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยผ่านเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็คือเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ ความยืดหยุ่นนะคะในใจที่มันยืดหยุ่นและผ่อนคลายมากขึ้น จากความสัมพันธ์ที่มันดูตึงเครียดดูน่าอึดอัดต่างๆเหล่านี้ หรือกำลังไปสู่ความปลอดภัยบางอย่าง ความปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ถือว่าสำคัญใช่ไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นโสดหรือมีคู่นะ ความปลอดภัยในความสัมพันธ์บางครั้งเราอยู่เป็นโสดเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ใช่ไหมคะ หรือเราได้เรียนรู้มาเนี่ยจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันก็ทำให้คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องรับมืออะไรยังไงบ้าง นะคะ เพราะนั้นก็ประมาณนี้นะคะ